เฮ้ยนายหวัดดี แล้วนายชื่ออะไร ฉันชื่อ เจฟคิลเลอร์นะครับ เฮ้ยชื่อออกเสียงยากมากเลยมันชื่อว่าอะไรเด็กคิลเลอร์เหรอ ไม่ใช่ฉันชื่อว่าเจฟคิลเลอร์ไม่นั้นฉันจะฆ่าแกเอาฉันถือมีดอยู่ เล่นไหนวะมีด ก็นี่ไงมีดเนี่ยเห็นฉันไหมไหน มีดอยู่นี่ไหนมีดอยู่นี่ไหนมีดอยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยฉันเกลียดแกแล้วเนี่ยว่าจะฆ่าแกทริก ว่า ไม่ ไม่ ชิง โอ้ยนาย เจอตาย เดือ ดีแน่ เออ เอามาเดี๋ยวนี้เจ้ากระดก ไอ้เจ็บที่คิวเลอร์ เออ ฉันจะฉีดฉีดเออ โอ้ยตอนนี้ฉันเต็มเลือดหมดแล้วเนี่ยไอ้หมอนี่ เอื้อ เอื้อ เฮ้ยเฮ้ยนายทำไม่ดีเลยนะเนี่ย นายขอลาก่อนนะ ลาก่อนนะเจ้าเอก เออ ฉันเกลียดหมอนี่มากเลยนะ เนี่ย ฮะ ฉันเกลียดหมอนี่มากเลยนะเนี่ย เออฉันไม่ชอบก่อนเออฉันไม่ชอบ ฮึ ฮึเออ ฉันเกลียด เออ เออเอาดิ วีวอวีวอวิเชีย ไอ้ตำรวจแอะ ได้ โอเค เออ คิดว่าฉัน ชนมันได้แล้วว่าแต่ว่ารถฉันพังเนี่ยฉันต้องรีบซ่อมมันมาแล้ว เออ เออ เฮ้ย อ่าเรื่องเล่านั้น นี่คือเรื่องเล่านั่นก็คือเรื่องเล่าที่ชื่อว่า Death Killer ชื่ออ่านยากหน่อยไม่ต้องไปสนใจ พวกเสียงนู้นไหนนะแต่ว่าผมจะขอลาแค่นี้นะเพราะเรื่องเล่านี้เนี่ยมันดีมากเลยนะ Jeff Killer แต่ว่าเสียง เป็นลิขสิทธิ์วัด เออ นั่น นั่นแหละเออนี่มีคนคุยกันอยู่นะ เออ อยู่หน้าบ้านผม เออ มันอยู่หน้าบ้านผม เกลียดเขามากแก แน่แน่ <laughs> เออ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ